ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับ แล้วก็ฝากนิดหนึ่งนะครับ ถ้าท่านต้องการอาหารอร่อยแบบมีคุณภาพ
เรียนเชิญที่ครัวคุณต๋อยเพลสครับที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราครับโอ้โห
เรื่องจริงครับ จริงไหม
อันนี้มีอาหารอร่อยและปรุงสดใหม่กว่า 60 ล้านเลยนะคุณผู้ชม64 ล้านอยู่ในนั้นเลยนะ บนพื้นที่เกือบ 1,500 ตารางเมตรนะครับ ที่นั่งสะดวกสบายเลยครับ 200 กว่าที่นั่งติดแอร์เต็มที่เลยจอดรถได้ 400 คัน มีลิฟต์ลงมา แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ที่มีวีลแชร์ก็เข้ามาได้สะดวกเลยนะฮะเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มครึ่งทุกวันเลยนะฮะ 365 วันเลยนะครับ
<laughs> ใช่ถูกต้องเปิดเลยตลอดเวลานะความอร่อยรอท่านอยู่ที่นั่นนะครับ ทุกๆวันเลยครับ เที่ยงก็ได้เย็นก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่า วันนี้มาไม่ได้มาไม่สะดวกสั่งได้สั่งไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ คืออย่างออฟฟิศอยู่ใกล้ๆเราก็สั่งจากที่นี่แล้วก็ให้รถมารับ
ที่ ครับ
ให้มอเตอร์ไซค์มารับครับแล้วก็เอาไปกิน
ส่วนใหญ่เข้ามากันที10 ห่อ 20 ห่อไปก็สบายใจแล้ว
ทีนี้วันเสาร์คนจะเยอะหน่อยวันอาทิตย์คนจะเยอะหน่อยเพราะว่าผู้ปกครองแบบเราพาลูกมาเพราะฉะนั้นแบบใจเย็นนิดนึงนะแต่อร่อย มีให้เลือกเยอะ
<laughs> วันนี้มีเรื่องราวมาบอกเห็นนะฮะส้มแมนดารินแต่นี้ถ้าเกิดว่าส้มมันเกิดมันไม่หวานนะ
มันเปรี้ยวๆ
จะช่วยวิธีไงทำให้มันหวานขึ้นไม่น่าเชื่อนะฮะอันนี้เป็นวิธีการที่เขาบอกมาว่ามันจะทำให้ชื่อหวานขึ้น
ใช่ครับอันนี้คือวิธีการทำให้ส้มแมนดารินหวานขึ้นเป็นวิธีการที่คนญี่ปุ่นนะครับแนะนำว่าจะช่วยให้ส้มเปรี้ยวมีรสหวานมากขึ้นเป็นวิธีการที่ใช้กับส้มแมนดารินครับวิธีแรกนี่แบบที่คุณโก้ทำอยู่
นี่ฮะ
นวดกลึงเขาเบาๆนะครับโดยใช้นิ้วมือเนี่ยกลึงส้มประมาณ50
เรียบร้อยแล้วครับ
ครั้ง
หนูทำลูกละ50แล้วครับ
เหรอ
มาได้เลยจริงๆทำแล้ว
จริงว่าทำอะไรฮะไหนลองดู
เดี๋ยวก่อน กลึง50 ครั้งแล้วก็วางทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมง
ลองดูก่อน
อ๋อ
ก่อนมารับประทาน
ไม่
2-3 ชั่วโมง
ต้อง
2-3 ทีนี้การนวดกลึงส้มเนี่ยจะทำให้ส้มเนี่ยอุ่นขึ้นครับและช่วยกำจัดเอากรดซิตริกคือกรดซิตริก <laughs> คือกรดซิตริกเนี่ยจะช่วยทำให้ส้มเนี่ยที่เกิดรสเปรี้ยวเนี่ยออกไปทำให้ส้มเนี่ยหวานขึ้น
เปรี้ยว แต่เขาบอกต้อง 2-3 ชั่วโมง
ใช่ใช่ต่อไป
ทีนี้วิธีต่อไปพี่โกะแช่ในน้ำอุ่นนะเราเตรียมน้ำ
นี่
อ๋อนี่ตามมาแล้วทำมาแล้วนี่
อุ่นไว้ให้แล้ว แช่ในน้ำอุ่นนะครับโดยนำส้มแช่ในน้ำอุ่นที่มีอุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 10-15 นาที
เออ
แล้ว
พังละพัง
ก็ป้องกันไม่ให้ส้มลอยขึ้นมาโดยใช้ฝาหรือจานเนี่ยกดไว้ น้ำอุ่นนะครับจะทำให้เอนไซม์ที่ชื่อว่าอะคอนิเตสในส้มเนี่ยทำงานเพื่อสลายกรดซิตริกซึ่งทำให้ส้มเนี่ยมีรสชาติหวานขึ้นหากต้องการให้ส้มหวานและปอกง่ายขึ้นก็นำส้มที่แช่น้ำอุ่นแล้วเนี่ยมาแช่ตู้เย็นต่อครับประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมง
ทำไปแล้วนี่ทำไปแล้ว นี่ทำมาแล้ว
ก่อนนำมารับประทานครับ
ลูกนี้ทำแล้วครับ
อันนี้คือแช่น้ำร้อนแล้วแล้ว
ใช่
เอาไปแช่ตู้เย็น
ก็แช่ตู้เย็นแล้วด้วย
แช่แล้ว
อันนี้จะลองดูเลย
ครับผม หวาน
หวานขึ้นจริง
โอเค วิธีที่ 3 คนญี่ปุ่นแนะน
ๆมันไม่เปรี้ยวแบบเมื่อกี้อ่ะ
เออว่ะ
ำคนญี่ปุ่นแนะนำใช้ไมโครเวฟครับ
อืม
ให้ความร้อนจากไมโครเวฟนะฮะใช้มีดตัดบริเวณเอาผิวเปลือกส่วนบนของส้มออกแบบในที่เตรียมไว้ให้นะครับ
อืมอืมอืม
ตัดผิวเปลือกด้านบนของส้มออกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ส้มระเบิดตอนเวฟ
อืม อ๋อ
นำเข้าไมโครเวฟเนี่ยใช้ความร้อน500 วัตต์เป็นเวลา30 วินาทีนะครับต้องการเพิ่มความหวานของส้มอีกนิดนึงก็เพิ่มทีละ10 วินาทีอีกสัก 2-3 ครั้ง
นี่ทำมาแล้ว
ใช่ครับแล้วก็นำส้มพอออกจากไมโครเวฟก็แช่ตู้เย็นประมาณ30 นาทีเพื่อเพิ่มรสหวานแล้วก็ทำให้ส้มเนี่ยปอกได้ง่ายขึ้นด้วย
นี่ทำมาแล้วครับอา
อันนี้ทำมาแล้วนะ
อันนี้ก็ตัวอย่างนะอันนี้ทำมาแล้วเหมือนกัน
อันนี้ทำมาแล้ว ทำมาแล้วทำมาแล้วทำมาแล้ว
ไหนลองดูที่มันจะยังไงกันเนี่ย ทั้งหมดนี่จะอยู่ใน
ลองดู
Website ครัวคุณต๋อยนะฟังไม่ทันไม่เป็นไรนะครับไปดูใน
ใช่ครับ
www
www.kruakuntoi.com นะครับวิธีที่4คุณลองหน่อยผมอยากรู้อันนี้มาก
จริง จริงอันนี้จริง
วิธีที่ 4นำไปย่างครับ โดยการย่างในเตาอบขนมปังหรือบนเตาถ่านจนผิวเปลือกส้มมีสีดำนะครับการย่างเนี่ยนอกจากจะทำให้ส้มหวานขึ้นแล้วเนี่ยสารอาหารที่อยู่ในเปลือกส้มเนี่ยจะซึมเข้าไปในเนื้อส้ม
ใช่เหรอ
จึงเป็นการเพิ่มคุณค่าสารอาหารให้มากขึ้นด้วย
นี่ อันนี้ส้มย่างนะอันนี้ส้มย่าง
อันนี้ย่างครับ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับเวลาคุณได้ส้มแมนดารินมาให้คุณล้างทำความสะอาดก่อนจากนั้นเอาไปเช็ดให้แห้งแล้วค่อยนำมาย่างอันนี้ทำแล้วเป็นไงหวานไหม
หวานขึ้นจริงๆแต่มันมีกลิ่นส้มเผา
แล้วกลิ่นมันมีกลิ่นเผา
มันมีกลิ่นไม่ไหม้ด้วยอ่ะ
มันมีกลิ่นส้มเผาอยู่
โอเค สุดท้าย บ่มรวมกับแอปเปิลเลยครับถ้าแอปเปิลไม่มีใช้กล้วยได้นะครับโดยนำส้มเนี่ย2-3 ผลมาใส่ในถุงพลาสติกนะครับมัดรวมกับแอปเปิลเลยแล้วปิดปากถุงให้สนิทนะครับแก๊สเอทิลีนที่แอปเปิลผลิตขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ส้มเกิดกระบวนการสุกนิ่มและมีรสชาติหวานใช้เวลาบ่มประมาณ 1-2 วันจนกว่าส้มจะนิ่ม
พอเวลาส้มนิ่มส้มหวานเสร็จแอปเปิลก็จะเปรี้ยวแทนใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะลองทำดูนะครับมันเป็นวิธีการที่เขาบอกมาแต่หลายๆวิธีที่ทำมาเมื่อกี้กับโดยที่ส้มที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มันดูดแทนที่กัน
มันหวานขึ้นจริงๆมันหวานขึ้นจริงๆมันหวานขึ้นจริงๆเพราะเดิมทีเดียวมันก็เปรี้ยวมากอันนี้มันเปรี้ยว
หวานขึ้นจริงๆใช่ไหม คือแมนดารินมันเปรี้ยว
แต่สำหรับคนที่ชอบหวานอมเปรี้ยวไม่ต้องไปทำ
เราซื้อ กินอย่างเดิม
กินได้เลย
กินเลย กินเลยโดยเฉพาะยิ่งคนที่ชอบเปรี้ยวนำ
กินเลย
ลืมไปเลยวิธีพวกนี้ลืมไปเลยกินเลย
กินเลย
ไม่แต่โจทย์นี้ก็คือทำให้มันหวานขึ้นนิ่มขึ้นปอกง่ายขึ้น
อย่าพลาดกันแล้วกันนะครับพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ
ยำอะโวคาโดทะเลครับ
อีกหนึ่งร้านที่คุณจะต้องปักหมุด
ร้านเขานี่เรื่องทะเลขอให้บอก
มันไปกันได้แบบดื้อๆเลยอ่ะเจ๋งมาก
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย